สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือรายการ Energy Guru รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาคำตอบของคำถามที่เกี่ยวข้องกับพลังงานที่อยู่รอบตัวเรา เพื่อให้ท่านผู้ชมสามารถรู้ทันการใช้พลังงาน เพื่อชีวิตที่สะดวกสบายและลงตัว คุณผู้ชมครับ หลังจากครั้งที่แล้วเราได้ตอบข้อสงสัยในเรื่องของการเทียบราคาน้ำมันกันไปแล้วนั้น ก็ยังมีคำถามที่เป็นข้อสงสัยในด้านราคามาให้ร่วมกันค้นหาคำตอบอีกครั้ง กับคำถามที่ว่าราคาน้ำมันของไทยไม่ได้แพงกว่าประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช่หรือไม่ เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ และสำหรับคำถามที่ว่าราคาน้ำมันของไทยไม่ได้แพงกว่าประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช่หรือไม่ ต้องบอกเลยเลยครับว่าแพงกว่าครับ แต่ไม่ได้แพงกว่าทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เช่นราคาน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ของในไทยนั้น แพงกว่าอินโดนีเซีย มาเลเซีย และพม่าครับ โดยมีราคาเท่าๆกับกัมพูชา ซึ่งที่เป็นเช่นนี้ก็ด้วยจากหลากหลายปัจจัยนะครับ โดยปัจจัยหลักๆที่สุดก็เนื่องมาจากไทยไม่สามารถส่งออกน้ำมันได้แบบเต็มที่ครับ เพราะลำพังกำลังการผลิตน้ำมันดิบในประเทศไทยตอนนี้ก็ไม่เพียงพอกับคน หกสิบสาม ล้านคนในประเทศอยู่แล้ว และยังต้องนำเข้าน้ำมันดิบกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้น้ำมันดิบทั่วประเทศ ในขณะที่หลายๆประเทศในอาเซียนนั้นมีจำนวนคนน้อยกว่า และมีกำลังการผลิตอย่างเกินพอจึงส่งออกได้ ซึ่งสามารถนำมาถ่วงดุลกับราคาไว้ได้ จนทำให้ราคาน้ำมันของไทยนั้นแพงกว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราในหลายๆประเทศแหละครับ วันนี้หมดเวลาของผมแล้วต้องลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีคำถามไหนที่เราจะมาร่วมกันหาคำตอบอีกครั้ง ต้องคอยติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ